สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเต่าตุ่นนะครับ เรื่องเพื่อนฉันท้องกับเขาในคืนที่เรามีเซ็กกันสามคน ในวัยยี่สิบต้นๆ ฉันก็เหมือนหญิงสาวรักสนุกร่าเริงคนอื่นๆ ฉันแบ่งเวลาในชีวิตให้แฟน เพื่อนดีๆ ชีวิตในสังคมหวือหวา และงานที่น่าสนใจ รวมทุกอย่างแล้วฉันก็มีเวลาสำหรับตัวเอง และตอนที่ฉันพบคริส ทุกอย่างก็ยิ่งดีขึ้น ฉันกับเขาเข้ากันได้ดีมาก เขาชอบเล่นกีฬาและชอบเข้าสังคมเหมือนฉัน และเขาใช้ชีวิตเต็มที่ เรารู้สึกว่าเราเป็นคู่ที่เหมาะสมมากที่สุด ตั้งแต่แรก เรื่องเซ็กของคริสกับฉันเข้ากันได้ดีมาก มันเต็มไปด้วยความร้อนแรง ความรัก และการทดลองสิ่งใหม่ๆ ความสัมพันธ์ทางเพศของเรายอดเยี่ยม เราคุยกันได้ทุกเรื่อง บอกเล่าความลับของกันและกันได้ และเปิดเผยจินตนาการส่วนตัวที่สุดของเราได้ ซึ่งจินตนาการของเราก็ไปกันได้ด้วยดี ฉันรู้สึกว่านี่แหละใช่เลย ตอนที่เราเริ่มคุยเรื่องเซ็กหมู่นั้น เราคบกันมานานหนึ่งปีแล้ว เราหัวเราะด้วยกันเสมอเมื่อคิดถึงว่าได้ลองจะตื่นเต้นขนาดไหน แต่ก็เท่านั้นแหละ แค่หัวเราะกันและลืมทีหลัง แต่คืนหนึ่ง เพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉันมากินข้าวด้วยกันที่บ้าน เราสนุกด้วยกัน หมดไวน์ไปหลายขวด ทุกคนผ่อนคลายและมีความสุข เราหัวเราะด้วยกันหลายเรื่อง แฟนของฉันกับแคท เพื่อนสนิทฉันคุยกันถูกคอมาตลอด เราสามคนจึงชอบพบปะกันในวันหยุดสุดสัปดาห์บ่อยครั้ง ฉันจำได้ว่ายิ่งดึกขึ้นเราสามคนก็ยิ่งเมาขึ้นเรื่อยๆ ฉันเข้าครัวเพื่อที่จะหาน้ำดื่มและตอนที่กลับเข้ามาในห้องก็เห็นว่าคริสวางมือของเขาบนต้นขาของแคท ฉันชะงักไปเล็กน้อย แต่คริสกับแคทไม่แสดงว่ารู้สึกผิดทั้งคู่ จริงๆพวกเขาต่างก็ยิ้มเขินๆ ให้ฉัน และชวนฉันนั่งบนโซฟาด้วยกัน ด้วยอาการมึนเมา ฉันต้องยอมรับว่าฉันค่อนข้างตื่นเต้น แล้วฉันก็เดินไปนั่งร่วมกับพวกเขา ทุกคนเริ่มจูบกันและหัวเราะ แล้วอย่างอื่นก็ตามมาอย่างรวดเร็ว กว่าฉันรู้สึกตัวเราก็อยู่บนเตียงด้วยกันแล้ว ฉันเคยรู้ว่าว่าแคทเคยมีชีวิตเซ็กที่หวือหวามาก่อน เธอบอกว่าเธอเคยจูบกับผู้หญิงด้วย แต่ฉันไม่เคยคาดคิดว่าเราจะมามีเซ็กหมู่กับแฟนของฉัน เช้าวันต่อมา ฉันตื่นมาด้วยอาการปวดหัวสุดๆ ไม่เพียงเท่านั้นฉันยังรู้สึกละอายใจมาก เมื่อจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน คริสยังหลับอยู่ข้างๆฉันแต่แคทกลับบ้านของเธอไปแล้ว ฉันได้แต่นอนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้จะคิดอะไร ฉันจะพูดอะไรกับแคท ฉันควรวางตัวอย่างไร ฉันเดาว่าเราทุกคนคงต้องรู้สึกแปลกไปบ้าง คริสกับฉันหัวเราะให้กับแบบเครียดๆถึงเรื่องนี้ หลังจากนั้นก็ไม่เคยพูดถึงมันจริงจัง เราแทบไม่เจอแคทเลยช่วง สองสาม อาทิตย์ต่อมา บางทีทุกคนอาจต้องการอยู่ลำพัง แล้วหลังจากนั้นหนึ่งเดือน แคทก็โทรมาหาฉัน ประจำเดือนของเธอขาดหายไป เธอไปตรวจแล้วพบว่าเธอท้องกับแฟนฉัน ฉันช็อกมาก ในทางหนึ่ง นี้เป็นสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉัน ซึ่งเราทุกคนมีส่วนรับผิดชอบ แต่เท่าที่ฉันคิดคือ เรื่องของตัวเอง ฉันจะทำอย่างไร สมองของฉันปั่นป่วน ตอนที่โทรบอกข่าวกับคริส พอฉันพูดออกไปได้ ก็มีแต่ความเงียบที่ปลายสาย ฉันหวังว่าเขาจะมีวิธีแก้ไข และสามารถแนะนำว่าเราควรจะทำยังไงกันต่อไป แต่เท่าที่เขาพูดคือพระเจ้าช่วย สองสามวันหลังจากนั้นทุกอย่างอยู่ในความมึนงง เราทุกคนต่างเจ็บปวด แต่ก็พยายามจะรับมือกับสถานการณ์นี้ในแบบของตัวเอง และเป็นแรงใจให้แคท ที่แย่ไปกว่านั้นคือเธอตัดสินใจจะเอาเด็กไว้ คริสกับฉันไม่รู้จะพูดอย่างไร เราคิดว่าเธออาจทำแท้งหรือยกลูกให้คนอื่น แต่มันคือร่างกายของเธอไม่ใช่ของเรา สองอาทิตย์ต่อมา ฉันใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ รู้สึกสิ้นหวัง และอยากให้เราทำอะไรรอบคอบมากกว่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับคริสตึงเครียดไปด้วย ฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหึงหวงว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคน เราเริ่มห่างเหิน แล้วบ่ายวันหนึ่ง แคทก็โทรมาหาฉัน ร้องห่มร้องไห้ เธอแท้งลูก เธอคลุ้มคลั่งไปเลย ฉันรู้สึกแย่มาก และพยายามปลอบเธอ สัญญาว่าจะไปหาเธอโดยเร็วเท่าที่ทำได้ พอฉันวางหูโทรศัพท์ ความรู้สึกหลายอย่างก็โถมใส่ฉัน ฉันโล่งอกที่ปัญหานี้จบลง เด็ดขาด ฉันรังเกียจตัวเองที่รู้สึกพอใจเมื่อชีวิตหนึ่งดับไป และรู้สึกเห็นใจแคท ความรู้สึกตอนนั้นแปรปรวนมาก ฉันกับคริสเลิกกันหลังจากนั้นสองเดือน เราพบว่าระหว่างเรามีความเปลี่ยนแปลงมากเกินไป เราต่างต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งการอยู่ด้วยกันกลับยิ่งย้ำเตือนให้เรานึกถึงมัน ส่วนแคท ฉันพบเธอบ้างเป็นครั้งคราว แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ผลของความสนุกคืนเดียว ฉันต้องเสียทั้งเพื่อนทั้งแฟน ถ้าเพียงแต่เราคิดถึงผลที่จะตามมา คงไม่เป็นอย่างนี้ เราได้ยินเสมอว่าต้องระมัดระวัง แต่ไม่เคยเอามาคิดจริงจัง มันเป็นบทเรียนหนักหนาที่สุดที่ฉันต้องเรียนรู้ แต่เป็นความผิดพลาดที่ฉันไม่มีวันจะลืม ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่านิยาย ที่เล่ามาจากชีวิตจริงของหญิงคนหนึ่ง ยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ